สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขภาพเข้าใจง่าย วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ วิทยาศาสตร์สุขภาพที่ทุกคนควรรู้ การเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานเกี่ยวกับร่างกายและสุขภาพ ช่วยให้เราดูแลตัวเองได้ถูกวิธี ลดความเสี่ยงโรค และมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
หนึ่ง. ระบบภูมิคุ้มกันและสุขภาพ Immune System ร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ทำหน้าที่ปกป้องเราจากเชื้อโรค หลักการสำคัญ ภูมิคุ้มกันแข็งแรงต้องอาศัยอาหารครบ ห้า หมู่ การนอนหลับเพียงพอ และการออกกำลังกาย สารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ผักผลไม้สีสันสดใส ช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันทำงานได้ดี เคล็ดลับ ทานอาหารหลากหลาย ออกกำลังกายเบาๆ และนอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
สอง. พลังงานและเมตาบอลิซึม Energy and Metabolism ร่างกายใช้พลังงานจากอาหารเพื่อทำงานและรักษาชีวิต หลักการสำคัญ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เป็นแหล่งพลังงานหลัก การเผาผลาญช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับอายุ เพศ มวลกล้ามเนื้อ และกิจกรรมทางกาย รักษาสมดุลอาหารและออกกำลังกายช่วยเพิ่มเมตาบอลิซึม และลดน้ำหนักอย่างปลอดภัย สาม. ระบบย่อยอาหารและโภชนาการ Digestive System and Nutrition ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารเป็นสารอาหารให้ร่างกาย หลักการสำคัญ ไฟเบอร์ช่วยให้ลำไส้ทำงานดี ลดท้องผูกและคอเลสเตอรอล โปรไบโอติกจากโยเกิร์ตช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ เคล็ดลับ ทานผัก ผลไม้ และอาหารหมักดองในปริมาณพอดีทุกวัน
สี่. ระบบหัวใจและหลอดเลือด Cardiovascular System หัวใจและหลอดเลือดเป็นระบบสำคัญที่ส่งเลือดและสารอาหารทั่วร่างกาย หลักการสำคัญ
หัวใจแข็งแรงต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ
หลีกเลี่ยงอาหารไขมันอิ่มตัว และอาหารแปรรูป เคล็ดลับ เดินเร็ว ว่ายน้ำ หรือโยคะ สามสิบ นาทีต่อวัน และทานอาหารต้านไขมัน
ห้า. สมองและสุขภาพจิต Brain and Mental Health สมองควบคุมความคิด อารมณ์ และการทำงานร่างกาย หลักการสำคัญคือ การฝึกสมองเช่นอ่านหนังสือ เล่นเกม หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ ช่วยลดความเสื่อมสมอง การออกกำลังกาย เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปสมอง เคล็ดลับคือทำกิจกรรมที่ท้าทายสมองทุกวัน และฝึกสมาธิหายใจลึกๆ หก. การนอนและฟื้นฟูร่างกาย Sleep and Recovery การนอนหลับทำให้ร่างกายซ่อมแซมเซลล์และสมอง หลักการสำคัญ นอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน นอนในห้องมืด เงียบ และอุณหภูมิเหมาะสม เคล็ดลับ หลีกเลี่ยงหน้าจอก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมง และสร้างกิจวัตรนอนประจำ
เจ็ด การออกกำลังกายและการเคลื่อนไหว Exercise and Movement การเคลื่อนไหวช่วยให้ระบบต่างๆทำงานดีขึ้น หลักการสำคัญ การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอช่วยหัวใจและปอด การออกกำลังกายเสริมแรง ช่วยกล้ามเนื้อและกระดูก เคล็ดลับ เดิน ว่ายน้ำ ยกน้ำหนักเบา หรือโยคะสม่ำเสมออย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์
แปด การควบคุมน้ำหนักและโรคเรื้อรัง Weight Management and Chronic Disease น้ำหนักเกิน เพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวาน ความดัน และหัวใจ หลักการสำคัญ สมดุลพลังงาน พลังงานที่กินเท่ากับพลังงานที่ใช้ อาหารครบ ห้า หมู่ บวกออกกำลังกาย เคล็ดลับ จดอาหารและน้ำหนัก และปรับพฤติกรรมทีละน้อย
เก้า การป้องกันโรคติดเชื้อ Infection Prevention โรคติดเชื้อเกิดจากแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อราต่างๆ หลักการสำคัญ ล้างมือบ่อยๆ รับวัคซีนตามคำแนะนำ รักษาความสะอาดอาหารและน้ำ เคล็ดลับ ใส่หน้ากากในที่คนแน่น ๆ และหมั่นล้างมือ
สิบ การชะลอวัยและการใช้สารต้านอนุมูลอิสระ Anti-aging และ Antioxidants อนุมูลอิสระทำให้เซลล์เสื่อมเร็ว หลักการสำคัญ ทานผัก ผลไม้ ธัญพืช และสมุนไพรไทย ออกกำลังกายและนอนหลับเพียงพอ เคล็ดลับ ดื่มชาเขียว ผัก ผลไม้สีสันสดใส และใช้สมุนไพรต้านอนุมูลอิสระ เช่น ขิง ขมิ้น กระเทียม
ทั้งหมดนี้คือ สิบ เรื่องวิทยาศาสตร์สุขภาพที่ทุกคนควรรู้ ระบบภูมิคุ้มกัน เมตาบอลิซึม ระบบย่อยอาหาร หัวใจและหลอดเลือด สมองและสุขภาพจิต การนอน การออกกำลังกาย การควบคุมน้ำหนัก การป้องกันโรคติดเชื้อ การชะลอวัย การเข้าใจวิทยาศาสตร์พื้นฐานช่วยให้เราดูแลตัวเองได้ถูกวิธี ลดความเสี่ยงโรค และมีชีวิตที่แข็งแรงยืนยาว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเรา เพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพเข้าใจง่ายในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนครับ